เอลซ่ามาพูดถึงประเด็นในเรื่องของ keyword ก่อน เป็นกระแสเหมือนกันของเราที่เราตอบแบบว่าคณะกรรมการตอบมาแล้วก็ตอบแบบสั้นมาก
Keyword เออ <laughs>
เป็นยังไงบ้าง
สั้นค่ะ ตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากค่ะ เอลซ่าจะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าแบบได้พูดอะไรครั้งแรก อย่างเช่นตอนนั้นมันคือการขึ้นเวทีครั้งแรกใช่ไหมคะ เอลซ่าก็แบบตื่นเต้น
อืม
แล้วตอนที่เราเดินไปรองเท้าเอลซ่าขาดแล้วเราก็อื้อหือนิ้วนี่แบบกดรองเท้าสุดแล้วเราก็เลยแบบโอ๊ยพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในใจหนูร้องไห้เสียงดังมาก <chuckles>
อืม อืม แล้วกับกระแสที่ทุกคนยังคอมเมนต์อยู่ยังพูดถึงเราในเรื่องที่ว่าเราเป็นคนไทยแต่ทำไมเราพูดไทยไม่ชัด อันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนนางงามบ้าง
อืม อืมเอลซ่าก็ต้องบอกว่าในในบางครั้งที่เอลซ่าพูดไม่ชัดเอลซ่าคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเอลซ่าตั้งใจพูดจนมากเกินมากจนเกินไปอะค่ะ
อืม
มันเลยเกิดการที่แบบว่าเราไม่เป็นตัวเอง แล้วเราก็ดูแบบดูฝืนมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันเลยให้ทำให้บางครั้งเราดูเหมือนเอ๊ะพูดไม่ชัดหรือเปล่าเนี่ยพูดไทยไปหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อืม อืม อ่า แต่ก็คือจริงๆแล้วปัญหามันเกิดมาเห็นว่าก่อนหน้านี้เราเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเพราะว่าเรามีการในเรื่องของการดัดฟันหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
่ ใช ค่ะ
อืม
แปลว่าเอลซ่าถอดเหล็กจัดฟันออกก่อนเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่มันก็มีแบบติดขัดบ้าง
อืม
แต่เอลซ่าก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาในการสื่อสารให้คนไปเพราะว่าสารที่เอลซ่าส่งไปก็คือใจความสำคัญนะก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจ
อืม
ไม่ไม่อยากให้ทุกคนมาโฟกัสอยู่ที่แบบว่าเสียงของเราหรือว่าแบบสำเนียงพูดของเราค่ะ
อืม อืม และยิ่งตอนนี้พอเราเข้า สามสิบ คนเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการเขาเรียกว่าเป็นการขุดคุยละกันเอาทั้งภาพเก่า
อืม <chuckles>
เอาทั้งอะไรมาเปรียบเทียบ
อาค่ะ
อันนี้ยังไงบ้าง
โหก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่เอาภาพเก่าๆของเอลซ่าขึ้นมาให้แบบว่าให้คนในสังคมได้เห็นเนาะเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าเอลซ่าได้พัฒนาตัวมา
อืม อืม
มากขนาดไหนมาถึงในขั้นไหนเงี้ยค่ะเอลซ่าก็ขอบคุณมากค่ะ <chuckles>
อืม ค่ะ ก็คือเราก็ถือว่าเรายอมรับว่าเราเออศัลยกรรมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนแล้วเอลซ่าไม่ได้เคยศัลยกรรมอะไรมากมายเอลซ่าทำจมูกหนึ่งครั้งแค่นั้นค่ะใช
อืม แล้วล่าสุดตอนนี้ในกลุ่มนางงามเขามีเขาเรียกว่าเหมือนเป็น
่
เอ่อ ไม่รู้ว่า Facebook อวตารหรือเปล่าที่มีการออกมาแฉ
อืม
เอลซ่าในเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัว
โห ค่ะ
อ่า
เรียกว่าเป็นเฟซบุ๊กอวตารได้ไหมเอลซ่าไม่ทราบนะคะเพราะว่าเอลซ่าไม่ไม่ได้เข้าไปเช็คในส่วนนั้นคือเรารู้ว่าคือเรารู้ว่าโอเคมีการพูดถึงเรามากมายในโลกออนไลน์แต่ว่าเอลซ่าก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแบบว่าไม่ได้เข้าไปดูแล้วก็กลัวใจตัวเองเนาะกลัวว่าจะคิดมากเอลซ่าไม่ได้เข้าไปแบบว่าส่องหรือว่าดูอะไรค่ะ
อืม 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 เราอยากบอกอะไรกับ Facebook นั้นบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนใช้มันให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเนาะใช้ก่อนจะโพสต์ก่อนจะคอมเมนต์อะไรก็ใช้วิจารณญาณก่อนที่จะที่จะคอมเมนต์หรือจะพูดอะไรกล่าวถึงคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเอลซ่าคิดว่ามันคือการให้เกียรติกันเนาะอยู่ร่วมกันในสังคมก็ต้องให้เกียรติกันค่ะใช่
อืม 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 แต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่เขาบอกว่ายาเสพติดหรืออะไรอย่างนี้
ไม่มีแน่นอนค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใช่
อืม ค่ะอันนี้เรายืนยันเลย confirm
ยืนยันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะใครมีหลักฐานอะไร งัดออกมาให้หมดเลยค่ะเอลซ่าเอลซ่าพร้อมจะแบบไป
อืม
fight ตรงนั้นเพราะว่าเอลซ่ารู้ตัวเอลซ่าดีค่ะใช่
อืม ค่ะแล้วทีนี้เขาก็มีการพูดในเรื่องของการที่ว่าเรามีการเทผู้เอ่อเททีมอ่าก่อนหน้านี้อันนี้เราอยากจะบอกอะไรไหมแล้วณปัจจุบันตอนเนี้ยเราใช้ทีมทีมของใครที่แบบในการดูแลเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดูแลกันแล้วก็เป็นทีมอ่า
อืม
Cutting House ที่เขาทักมาไม่ใช่ทักมาอย่างเขาติดต่อมาที่เพราะเขารู้ว่าเราอะเราอะพร้อมแต่คือเราไม่มีคน
อืม อืม
support ใช่ไหมคะ
อืม
คือเอลซ่าขอพูดตามตรงเลยว่าทีมก่อนหน้านี้ไม่พร้อมเลย
อืม
ทีมก่อนหน้านี้ไม่ support เอลซ่าไม่มีการเตรียมตัวเอลซ่าถึงได้กล้าพูดว่าณวันนั้นที่เอลซ่าตัดสินใจบอกเขาว่าเอลซ่าขอออกมาประกวดเองนะเพราะว่าเขาไม่พร้อม
อืม อืม
และเขาควรจะรู้ถึงศักยภาพของตัวเองในในจุดตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่เขาบกพร่องไปค่ะ
อืมแต่ทีมเก่าเนี่ยเราได้มีการเคลียร์กันตกลงกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
คือเอลซ่าอ่าโทรคุย
อืม
ส่งข้อความบอกเขา แต่เขาเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะไม่พูดไม่คุยไม่พะไม่มา
อ่า
discuss กับเราว่าโอเคจะเอายังไง
อืม
แล้วเอลซ่าก็ไม่สามารถไปรอเขาได้ในนะตรงนั้น เพราะว่าเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำเอลซ่าจะไปรอเขาไม่ได้อะค่ะใช่
อืม มีปัญหากันไหมจริงๆแล้ว
มีปัญหากันไหมสำหรับตัวเอลซ่าเอลซ่าไม่มีค่ะเอลซ่าเคารพเขาเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้มีการทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันนะคะพี่แค่คนสองคนที่ไม่คุยกันอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม อ้าวแล้วแบบนี้เราไม่กลัวในอนาคตสมมติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้ตำแหน่งขึ้นมาหรือเราเอ่อมีผลงานขึ้นมามันจะกลายเป็นว่ามันจะมีปัญหากับทีมเก่าไหมเขาอาจจะมาแบบว่าเหมือน discredit เราก็ได้ว่าเนี่ยเขาเป็นคนผลักดันเราอะไรอย่างเงี้ยื
อ มคือต้องขอบอกก่อนเลยว่าถ้าถ้าเขาพาอะถ้าเขาอยากเห็นเอลซ่าไปในทางที่พัฒนาหรือก้าวหน้าหรือมีความที่แบบเป็นคนที่มีอ่าชื่อเสียงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเขาอยากจะส่งเสริมเราจริงๆอ่ะเขาต้องเขาต้องดีใจเขาต้องยินดีกับเราที่เห็นเรามาถึงจุดนี้ได้ถ้าแต่ถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะเขาอยากจะ อ่าเหยียบเอลซ่าให้แบบลบลงอะไรอย่างเงี้ยเอลซ่าไม่เอลซ่าไม่ไม่ว่าอะไรค่ะเอลซ่าไม่ว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเอลซ่าเองเนาะใช่ค่ะ
อืม อืมอ่าสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามรวมไปถึงขอกำลังใจจากแฟนนางงามหน่อยเร็ว
สำคัญมากแฟนนางงามของเอลซ่านะคะเอลซ่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้เอลซ่ามาจนถึงทุกวันนี้เอลซ่าบอกได้เลยว่าสิ่งที่เอลซ่าทำอยู่ตอนนี้เอลซ่าทำเพื่อเพื่อนเพื่อทีมแล้วก็เพื่อแฟนนางงามค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะขอให้ทุกคนติดตามแล้วก็ฝากฝากเป็นกำลังใจให้เอลซ่าด้วยนะคะ